สัญลักษณ์การชนกัน แค่ช่วยคนแปลกหน้าจ่ายค่าอาหาร ไม่คาดคิดเลยว่าเขาคือเจ้าของโรงแรมทั้งหมด ร่มพร้อมด้วยสายฝนผู้หญิงธรรมดาแค่พนักงานเสิร์ฟคนหนึ่ง แต่การกระทำเล็กๆ ด้วยความเมตตาในวันฝนตก กลับเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอไม่มีทางรู้เลยว่า ชายสูงวัยในเสื้อผ้าโทรมๆคนนั้น คือมหาเศรษฐีพันล้านเจ้าของเครือโรงแรมสุดหรูทั้งเมือง ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวและสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น จะทำให้คุณอึ้งจนแทบไม่อยากเชื่อสายตา ส่องแสงแวววาวจากพนักงานเสิร์ฟสู่ชีวิตในฝันที่ไม่มีวันคาดคิด เครื่องหมายอัศเจรีย์สีดำตัวหนาอย่ากดข้ามแม้แต่วินาทีเดียว เพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้คุณน้ำตาไหลแน่นอน พนักงานเสิร์ฟสาวคนหนึ่ง ยืนทำงานในร้านอาหารเล็กๆ ภายในโรงแรมสุดหรูใจกลางกรุงเทพ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกหนัก สายฟ้าฟาดลงมาอย่างน่ากลัว เสียงฝนกระทบกระจกดังก้องไปทั่ว เธอกำลังเช็ดโต๊ะอย่างตั้งใจ เมื่อชายสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาสวมเสื้อเก่าๆเปียกปอนทั้งตัว รองเท้าแตะขาดขาด เสื้อผ้าดูโทรมและสกปรก สายตาของแขกคนอื่นเริ่มมองด้วยความรังเกียจ ชายคนนั้นนั่งลงที่มุมร้าน เงยหน้ามองเมนูด้วยแววตาหม่นหมอง น้ำฝนหยดลงจากเส้นผมของเขา พนักงานบางคนเริ่มซุบซิบ มีคนแอบหัวเราะเบาๆ บางคนกระซิบว่าเขาไม่มีเงินจ่ายแน่ๆ แต่พนักงานเสิร์ฟสาวกลับรู้สึกสงสาร เธอเดินเข้าไปพร้อมรอยยิ้ม หยิบผ้าขนหนูมายื่นให้ คุณเปียกมากเลยค่ะเอานี่เช็ดตัวหน่อยนะคะ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ชายคนนั้นยิ้มจางๆ แล้วรับผ้าไปเช็ดตัวอย่างเงียบๆ หลังจากนั้น เธอเดินไปเสิร์ฟอาหารจานร้อน โดยไม่สนคำพูดของเพื่อนร่วมงาน เมื่อชายคนนั้นกินเสร็จ เขาค้นกระเป๋าเสื้อเก่าๆของเขา แต่ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว พนักงานเสิร์ฟสาวนิ่งไปชั่วครู่ เธอมองไปที่เคาน์เตอร์ เห็นผู้จัดการเริ่มเดินเข้ามา แต่ก่อนที่เรื่องจะบานปลาย เธอรีบพูดว่า ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง ทุกคนในร้านหันมามองเธอเป็นตาเดียว เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เธอยิ้มเจื่อนๆแต่ยังยืนยันในสิ่งที่ทำ ชายคนนั้นเงยหน้ามองเธออีกครั้ง แววตาเริ่มเปลี่ยนไป ใบหน้าที่ดูโทรมเริ่มเผยรอยยิ้มอย่างมีความหมาย เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นิ้วของเขากดหมายเลขอย่างรวดเร็ว ภายในไม่กี่นาที ประตูร้านถูกเปิดออก ชายในชุดสูทสีดำเดินเข้ามาหลายคน แต่ละคนดูภูมิฐานและน่าเกรงขาม แขกในร้านเริ่มอึ้ง เสียงเงียบสงัดทันที ทุกสายตาหันไปที่ชายสูงวัยคนนั้น หนึ่งในชายชุดสูทเดินตรงเข้าไปหาเขา แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเคารพ ท่านครับรถพร้อมแล้วครับ พนักงานเสิร์ฟสาวยืนตาค้าง หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอมองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา ชายสูงวัยลุกขึ้นยืนอย่างสง่างาม รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาดูเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาหันมาหาเธอ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ หนูรู้ไหม ฉันคือเจ้าของโรงแรมเครือนี้ทั้งหมด เสียงรอบตัวเงียบลงทันที พนักงานทุกคนถึงกับอ้าปากค้าง ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน พนักงานเสิร์ฟสาวยืนตัวแข็ง เธอไม่รู้จะตอบอะไร หัวใจเต้นถี่มือเริ่มสั่นเล็กน้อย ชายสูงวัยก้าวเข้าใกล้เธอ แววตาอ่อนโยนแต่แฝงด้วยอำนาจ เขายื่นนามบัตรทองคำให้เธอ บนบัตรเขียนชื่อบริษัทเครือโรงแรมระดับโลก และชื่อของเขาที่ทุกคนในวงการธุรกิจรู้จักดี เขากล่าวต่อ ในโลกนี้คนที่เห็นคุณค่าของมนุษย์เหนือเงินทอง คือคนที่คู่ควรกับความสำเร็จ เสียงพนักงานคนอื่นเริ่มเงียบกริบ ไม่มีใครกล้ามองหน้าเขาตรงๆ แม้แต่ผู้จัดการก็ยืนก้มหน้าไม่กล้าสบตา ชายคนนั้นหันไปมองผู้จัดการ นี่คือสิ่งที่พนักงานของคุณทำ เธอมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกคนในที่นี่ แล้วเขาหันกลับมาที่เธอ ฉันต้องการมอบทุนการศึกษาให้เธอ หรือจะเลื่อนตำแหน่งเธอขึ้นทันทีก็ได้ พนักงานสาวน้ำตาเริ่มคลอเบ้า เธอไม่อยากเชื่อว่าสิ่งเล็กๆที่เธอทำจะนำมาซึ่งโอกาสยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ชายคนนั้นยิ้ม แล้วหยิบซองเอกสารจากชายชุดสูทข้างๆ ยื่นให้เธอด้วยมือของเขาเอง นี่คือเอกสารรับรอง จากวันนี้ไปเธอไม่ใช่แค่พนักงานเสิร์ฟอีกต่อไป ทุกคนในร้านยังคงยืนอึ้ง บางคนเริ่มน้ำตาซึมด้วยความซาบซึ้ง บางคนก้มหน้าด้วยความละอาย เสียงฝนข้างนอกยังคงตกเบาๆ แต่ในใจของพนักงานเสิร์ฟสาว กลับรู้สึกอบอุ่นอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อนมือของเธอสั่นเล็กน้อย ขณะรับซองเอกสารมาไว้ในมือ เธอเปิดดูอย่างช้าๆ ข้างในคือสัญญาแต่งตั้ง ให้เธอเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบริการลูกค้า พร้อมเงินเดือนที่มากกว่าหลายเท่าตัว เธอเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่อายใคร หัวใจเต้นแรงด้วยความตื้นตัน ชายสูงวัยยิ้มอย่างพอใจ แล้วพูดต่อ จำไว้นะ ความเมตตาเล็กๆอาจเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้ เขาหันไปมองพนักงานและแขกคนอื่นในร้าน สายตาของเขาดูทรงพลังจนทุกคนต้องก้มหน้า ไม่มีใครกล้าสบตาอีก และบางครั้ง มันก็เปลี่ยนชีวิตของคนที่มอบมันด้วยเช่นกัน เสียงฝีเท้าของทีมรักษาความปลอดภัยดังขึ้น ขบวนรถหรูจอดรออยู่หน้าร้าน ชายชุดสูทโค้งเคารพเขาอย่างนอบน้อม ชายสูงวัยหันกลับมาหาเธออีกครั้ง รอยยิ้มอบอุ่นแต่เปี่ยมด้วยพลัง ขอบใจนะหนูทำให้ฉันเชื่อว่าโลกนี้ยังมีคนดี เขาหยิบซองเล็กๆอีกซองจากกระเป๋า แล้วยื่นให้เธอ นี่คือของขวัญเล็กๆจากฉัน เปิดดูเมื่อกลับบ้าน ชายสูงวัยเดินออกไปอย่างสง่างาม ทุกคนในร้านยืนมองตามอย่างไม่เชื่อสายตา บรรยากาศเงียบสนิทจนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจ ผู้จัดการเดินเข้ามาหาเธอ หน้าซีดเผือดและเต็มไปด้วยความละอาย ขอโทษนะฉันไม่รู้เลยว่า เธอหันไปยิ้ม เช็ดน้ำตาออกจากแก้มเบาๆ ไม่เป็นไรค่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอพูดพร้อมกับมองซองในมือ หัวใจเต็มไปด้วยความสุขและความหวังใหม่ เธอกำซองของขวัญแน่น ความรู้สึกตื่นเต้นและสงสัยผสมกันในใจ ไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไร เพื่อนพนักงานบางคนเริ่มเข้ามาหาเธอ บางคนแสดงความยินดี แต่บางคนก็มองด้วยสายตาอิจฉาและเสียใจ ผู้จัดการถอนหายใจยาว แล้วเดินหลบออกไปอย่างเงียบๆ บรรยากาศในร้านยังเต็มไปด้วยความอึ้งและตกตะลึง เมื่อเลิกงานเธอรีบกลับบ้านทันที หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด มือของเธอยังกำซองของขวัญไว้แน่นตลอดทาง ถึงห้องพักเล็กๆของเธอ เธอนั่งลงบนเตียงเก่าๆ แล้วค่อยๆเปิดซองออกอย่างระมัดระวัง ภายในซองมีเช็คหนึ่งใบ จำนวนเงินมากกว่าค่าแรงทั้งชีวิตของเธอรวมกัน เธอเบิกตากว้างมองตัวเลขบนเช็คอย่างไม่เชื่อสายตา นอกจากนั้น ยังมีกุญแจทองคำวางอยู่ในซอง พร้อมกับกระดาษโน้ตเล็กๆเขียนด้วยลายมือสวยงาม กุญแจห้องพักหรูที่โรงแรมของฉัน ตั้งแต่วันนี้ไปเธอไม่ต้องอยู่ในห้องเล็กๆนี้อีกแล้ว เธอถือกุญแจไว้ในมือ น้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาอย่างไม่อายใคร เธอไม่เคยคิดเลยว่าความเมตตาเพียงเล็กน้อยในวันนี้ จะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเธอไปตลอดกาลเธอมองกุญแจในมือ แสงทองสะท้อนกับไฟในห้องจนเป็นประกาย หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบไม่เชื่อว่านี่คือเรื่องจริง เธอหยิบกระดาษโน้ตขึ้นมาอ่านอีกครั้ง ใต้ข้อความเดิมยังมีอีกประโยคเขียนไว้ว่า และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น มือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดหมายเลขที่เขียนอยู่ท้ายโน้ต ปลายสายรับอย่างรวดเร็ว เสียงสุภาพและเป็นทางการดังขึ้น สวัสดีค่ะนี่คือฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์พิเศษของโรงแรม เธออึกอักเล็กน้อย ก่อนจะพูดด้วยเสียงตื่นเต้น คือฉันได้รับกุญแจห้องจากเจ้าของโรงแรมค่ะ ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเคารพอย่างสูง ยินดีต้อนรับค่ะคุณคือแขกคนพิเศษของเรา รถลีมูซีนจะไปรับคุณภายใน 30 นาทีค่ะ กรุณาเตรียมตัวให้พร้อม เธอวางสายมือยังสั่นไม่หยุด หัวใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและดีใจสุดขีด เธอรีบเก็บข้าวของเล็กๆน้อยๆที่เธอมี เสียงแตรรถดังขึ้นหน้าห้อง เธอเปิดหน้าต่างออกไปดู รถลีมูซีนสีดำเงางามจอดรออยู่ตรงนั้น คนขับลงมาเปิดประตูให้ แต่งชุดสูทเรียบร้อยยืนโค้งให้เธอ เชิญครับคุณผู้หญิง เธอก้าวขึ้นรถอย่างประหม่า เบาะนุ่มจนเธอแทบไม่อยากเชื่อว่าตัวเองได้นั่งอยู่ตรงนี้ ภายในรถมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้สด ระหว่างทาง เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟของเมืองกรุงเทพสวยงามกว่าที่เคยเห็น ไม่กี่นาทีต่อมา รถลีมูซีนเลี้ยวเข้าสู่ประตูโรงแรมหรูระดับ5ดาว พนักงานยืนเรียงแถวรอต้อนรับอย่างพร้อมเพรียง เมื่อเธอก้าวลงจากรถ เสียงต้อนรับดังพร้อมกัน ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะคุณผู้หญิง เธอแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ไม่อยากเชื่อเลยว่า คนที่เคยนอนห้องเล็กๆแคบๆเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน จะกลายเป็นแขกคนพิเศษ ในโรงแรมที่เธอเคยแค่เป็นพนักงานเสิร์ฟมาก่อนพนักงานนำเธอเดินผ่านล็อบบี้สุดหรู พื้นหินอ่อนเงาวับสะท้อนแสงไฟระยิบระยับจากแชนเดอเลีย กลิ่นหอมของดอกลิลลี่ลอยบอไปทั่ว ระหว่างทาง แขกในโรงแรมต่างหันมามองเธอ บางคนแอบซุบซิบบางคนยิ้มให้ด้วยความสุภาพ เธอเดินตามพนักงานไปด้วยหัวใจที่เต้นแรง มือยังกำกุญแจทองไว้แน่น ไม่อยากเชื่อว่าทุกอย่างนี้เป็นเรื่องจริง ลิฟต์ส่วนตัวเปิดออกอย่างเงียบกริบ ภายในลิฟต์ตกแต่งด้วยกระจกแกะสลักและทองคำ เสียงดนตรีบรรเลงเบาๆเติมเต็มความรู้สึกเหนือระดับ ลิฟต์พาเธอขึ้นไปยังชั้นสูงสุดของโรงแรม ประตูหน้าห้องเปิดออก เผยให้เห็นห้องเพนท์เฮาส์สุดหรูกว้างขวางราวกับพระราชวัง เพดานสูงประดับด้วยโคมไฟคริสตัล ผ้าม่านสีทองพริ้วไหวตามลมจากระเบียง มองออกไปเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนสวยงามจับใจ พนักงานยิ้มแล้วโค้งให้ นี่คือห้องของคุณค่ะหากต้องการสิ่งใด กรุณากดปุ่มบริการตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อประตูปิดลง เธอเดินสำรวจห้องอย่างตื่นเต้น มือไล้ไปตามโซฟาหนังแท้เตียงใหญ่หนานุ่มและอ่างจากุซซี่ริมกระจก มองไปที่โต๊ะกลางห้อง มีกล่องของขวัญห่อด้วยริบบิ้นทองวางอยู่ ข้างๆมีกระดาษโน้ตเขียนด้วยลายมือที่คุ้นตา ขอต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่ของเธอ จากนี้ไปความฝันทุกอย่างของเธอ ฉันจะช่วยทำให้มันเป็นจริง น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มอีกครั้ง หัวใจเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและตื้นตันเกินจะบรรยายเธอค่อยๆเปิดกล่องของขวัญ ภายในกล่องบรรจุนาฬิกาข้อมือแบรนด์หรู ตัวเรือนประดับเพชรระยิบระยับสวยงามจนแทบละสายตาไม่ได้ ใต้กล่องยังมีซองเอกสารอีกหนึ่งซอง เธอหยิบขึ้นมาเปิดอย่างระมัดระวัง ภายในคือเอกสารเสนอทุนเรียนต่อด้านบริหารโรงแรม พร้อมข้อความสั้นๆ อนาคตของเธออยู่ในมือของเธอเอง แต่ฉันจะอยู่เคียงข้างและสนับสนุนทุกก้าวเดิน เธอยิ้มทั้งน้ำตา ไม่อยากเชื่อว่าชีวิตที่เคยเงียบเหงาและเต็มไปด้วยความลำบาก จะพลิกผันได้อย่างมหัศจรรย์ในเวลาเพียงหนึ่งวัน เธอเดินไปที่ระเบียง มองออกไปยังเส้นขอบฟ้าของกรุงเทพที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ สายลมเย็นพัดผ่านใบหน้าเติมเต็มความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เธอหลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจลึก พร้อมบอกกับตัวเองว่า จากนี้ไปฉันจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป และฉันจะเป็นคนที่พร้อมแบ่งปันความเมตตาให้กับคนอื่น เหมือนที่ฉันเคยได้รับในวันนี้ เธอยืนอยู่ตรงระเบียง ปล่อยให้สายลมพัดผ่านใบหน้าอย่างแผ่วเบา แสงไฟจากตึกสูงสะท้อนในดวงตาเธออย่างงดงาม เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะดังขึ้น เธอเดินเข้าไปหยิบรับสาย ปลายสายคือเสียงของเลขาส่วนตัวของเจ้าของโรงแรม สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง ท่านเจ้าของโรงแรมอยากนัดพบคุณในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้นบนสุดของสำนักงานใหญ่ หัวใจเธอเต้นแรง ความตื่นเต้นแล่นไปทั่วร่าง เธอตอบกลับด้วยเสียงสั่นนิดๆว่า ข้าขอบคุณมากค่ะ เมื่อวางสาย เธอรีบเปิดตู้เสื้อผ้าในห้อง ภายในเต็มไปด้วยชุดสวยหรูจัดเรียงไว้อย่างประณีต ชุดเดรสผ้าซาตินสีขาว รองเท้าส้นสูงคริสตัล กระเป๋าแบรนด์เนมหรูทุกใบที่เธอไม่เคยคิดฝันว่าจะได้สัมผัส เธอเดินไปแตะชุดเหล่านั้นอย่างแผ่วเบา หัวใจยังไม่อยากเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของเธอจริงๆ บนโต๊ะเครื่องแป้ง มีกล่องเล็กๆวางไว้อีกหนึ่งกล่อง เมื่อเปิดออกข้างในคือต่างหูเพชรคู่สวย พร้อมการ์ดใบเล็กเขียนไว้ว่าสำหรับเธอผู้ที่เปล่งประกายยิ่งกว่าเพชรเม็ดไหนในโลกนี้ เธอยิ้มน้ำตาแห่งความสุขยังคงไหลไม่หยุด มองตัวเองในกระจก เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟธรรมดาอีกต่อไป แต่คือผู้หญิงที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เต็มไปด้วยโอกาสความหวัง และอนาคตที่สวยงามยิ่งกว่าที่เธอเคยจินตนาการ เธอยืนมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก รอยยิ้มเริ่มชัดเจนขึ้นบนใบหน้า จากหญิงสาวธรรมดากลายเป็นหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอหยิบต่างหูเพชรขึ้นมาสวม แสงเพชรระยิบระยับสะท้อนกับไฟห้องทำให้เธอดูสง่างามราวกับเจ้าหญิง เธอเดินไปที่โต๊ะ เปิดโน้ตบุ๊กที่วางไว้อย่างเป็นระเบียบ หน้าจอปรากฏข้อความต้อนรับพร้อมโลโก้ของเครือโรงแรม มีอีเมลเข้าใหม่หนึ่งฉบับ หัวข้อเขียนไว้ว่า คำเชิญร่วมประชุมวางแผนอนาคต เธอคลิกเข้าไปอ่าน ภายในระบุรายละเอียดชัดเจน พร้อมรายชื่อผู้บริหารระดับสูงของเครือโรงแรมทั้งหมด ชื่อของเธอถูกระบุไว้เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วม เธอมองชื่อตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อยืนยันว่ามันคือเรื่องจริงไม่ใช่ความฝัน ความตื่นเต้นเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่น เธอหลับตาสูดลมหายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ถ้าพรุ่งนี้คือโอกาสของฉัน ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้ใครต้องผิดหวัง เธอเดินไปที่เตียงใหญ่ ผ้าปูเตียงสีขาวสะอาดนุ่มราวกับปุยเมฆ เธอทิ้งตัวลงบนเตียงอย่างแผ่วเบา หลับตาลง ปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อน เตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ วันที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลเช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านผ้าม่านสีทอง เธอลืมตาตื่นขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า เธอสวมชุดเดรสสีขาวเรียบหรู ใส่รองเท้าส้นสูงคู่สวย และติดต่างหูเพชรที่ได้รับมาเมื่อคืนนี้ เมื่อประตูห้องเปิดออก พนักงานยืนรออยู่แล้ว พร้อมกล่าวอย่างสุภาพว่า รถรอคุณอยู่แล้วค่ะ เธอก้าวขึ้นรถลีมูซีน ใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความมุ่งมั่น วิวสองข้างทางดูสวยงามกว่าทุกวันที่เคยเห็น ไม่กี่นาทีต่อมา รถแล่นเข้าสู่สำนักงานใหญ่ของเครือโรงแรม ตึกสูงระฟ้าสะท้อนแสงแดดระยิบระยับดูโอ่อ่าและทรงพลัง เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก เธอก้าวเข้าไปในห้องประชุมใหญ่ ภายในห้องตกแต่งอย่างหรูหรา รายล้อมไปด้วยผู้บริหารระดับสูงทุกคน ชายสูงวัยเจ้าของเครือโรงแรม ยืนอยู่ตรงหัวโต๊ะ เขาหันมายิ้มให้เธออย่างอบอุ่น มาแล้วสินะคนเก่งของฉัน เสียงของเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจและเมตตา เธอก้าวไปนั่งยังที่นั่งซึ่งจัดเตรียมไว้ ตรงหน้าของเธอมีป้ายชื่อเล็กๆเขียนไว้ว่า ที่ปรึกษาฝ่ายบริการลูกค้า ชายสูงวัยหันไปพูดกับทุกคนในห้อง นี่คือคนที่ไม่เพียงแค่ทำงานด้วยมือ แต่ยังทำด้วยหัวใจ เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้องประชุม เธอน้ำตาซึมมองทุกคนด้วยรอยยิ้ม ชายสูงวัยเดินเข้ามาใกล้ วางมือบนไหล่เธอเบาๆ แล้วพูดด้วยเสียงมั่นใจว่า จำไว้นะ บางครั้งการกระทำเล็กๆ ที่มาจากความเมตตา สามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตของเรา และชีวิตของคนอื่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เธอยิ้มทั้งน้ำตา พร้อมตอบกลับว่า ขอบคุณค่ะ ฉันจะไม่ลืมเลย เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับแสงแดดที่ส่องผ่านกระจกเข้ามา ประกายแสงส่องลงบนใบหน้าของหญิงสาว หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ที่วันนี้ได้กลายเป็นผู้หญิงที่เปล่งประกาย และพร้อมจะเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตอย่างสง่างาม